เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณนกครับ คุณผู้ฟัง นกเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อ 3 ปีที่แล้ว เขาเป็นไกด์นำเที่ยวในปาย ชีวิตปกติธรรมดา จนกระทั่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น มันทำให้เขาต้องหยุดงาน หยุดชีวิต และไม่กล้าขึ้นภูเขาอีกเลย เพราะสิ่งที่เขาเจอมันน่ากลัวเกินจริง ตอนนั้นเป็นช่วงฤดูฝน เดือนสิงหาคม นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี นกเลยรับงานพิเศษจากโรงแรมแห่งหนึ่ง งานนั้นต้องพาแขกต่างชาติขึ้นไปค้างคืนบนภูเขา เพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ดอยแม่ปิง แขกคนนั้นชื่อมาร์ค คนอเมริกัน อายุประมาณ 35 ปี เป็นคนเงียบๆ แต่ดูเป็นมิตร วันแรกที่เจอ มาร์คจ้องมองเขาแปลกๆ เหมือนรู้จักมาก่อน ทำให้นกรู้สึกไม่สบายใจ แต่เพราะงานหาได้ยาก นกก็เลยพยายามไม่สนใจ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เขาวางแผนพาขึ้นไป 2 วัน 1 คืน ขึ้นวันแรกนอนบนภูเขา แล้วลงวันถัดไป ก่อนออกเดินทาง มาร์คถามเขาว่า เคยได้ยินเสียงแปลกๆ บนภูเขาไหม คำถามนี้ทำให้นกสะดุ้ง เพราะเขาเคยได้ยินมาจากคนเก่าว่า บางคืนจะมีเสียงร้องไห้ลอยมา แต่เขาไม่เชื่อ คิดว่าเป็นแค่เสียงลม เสียงสัตว์ป่า หรือเสียงน้ำที่ไหลผ่านหิน นกตอบมาร์กว่า ไม่เคยครับ แล้วรีบเปลี่ยนเรื่อง ไม่อยากให้แขกกลัวก่อนขึ้นไป พอถึงเช้าวันเดินทาง ฟ้าครึ้ม เมฆหนา มาร์คถือกระเป๋าใบเล็กสีดำมาด้วย กระเป๋าใบนั้นไม่เคยปล่อยมือ แม้เวลาเดิน มาร์คก็อุ้มไว้ใต้แขนเสมอ พอเริ่มขึ้นเขา นกสังเกตว่ามาร์คดูรู้เส้นทางดี เดินไม่หลง ไม่ต้องคอยบอก มาที่นี่บ่อยไหมครับ นกถาม มาร์คส่ายหัว แต่ยิ้มลึกลับ ตลอดทาง มาร์คเก็บของแปลกๆ ใส่กระเป๋า ใบไม้ รากไม้ หินเล็กๆ เขาบอกว่าเป็นของที่ระลึก แต่สายตาเขาดูไม่ใช่แค่ท่องเที่ยวธรรมดา บ่าย 3 พวกเขาถึงจุดตั้งแคมป์ ใกล้ๆ มีน้ำตกเล็กๆ เสียงน้ำไหลเซาๆ มาร์คเดินไปรอบๆ บริเวณนั้น ดูเหมือนมองหาอะไรบางอย่าง หาอะไรครับ นกถาม มาร์คหันมา ไม่มีอะไร แค่ชมธรรมชาติ พอตกเย็น นกจุดไฟ เตรียมอาหาร มาร์คไม่ช่วย นั่งมองเขียวขจีเงียบๆ เวลา 9 โมงเย็น รอบๆ เริ่มเงียบ เสียงแมลงก็หายไป ปกติไม่เป็นแบบนี้ มาร์คยิ้ม เริ่มแล้วสินะ พูดเบาๆ นกไม่เข้าใจ ถามอีกก็ไม่ตอบ 10 โมงคืน เสียงแปลกๆ เริ่มดัง เสียงเหมือนคนร้องไห้ ลอยมาจากไกลๆ นกนึกว่าลม แต่เสียงนั้นชัดเจนเกินไป ฟังเหมือนผู้หญิงร้องไห้ มาร์คลุกขึ้น เปิดกระเป๋าสีดำ เอาของแปลกๆ ออกมา ในนั้นมีเทียนสีแดง ใบไม้แห้ง ผ้าขาวเปื้อนคราบแดง และหินสีดำ คุณทำอะไร นกถามตกใจ มาร์คไม่ตอบ เริ่มวางของตามลำดับ เขาจุดเทียน ท่องคาถาภาษาอังกฤษ เสียงแปลกๆ ใต้ลิ้น เสียงร้องไห้ดังขึ้น เข้าใกล้มากขึ้น นกรู้สึกหนาวเหน็บ แม้อากาศไม่เย็น หยุดเดี๋ยวนี้ นกตะโกน แต่มาร์คไม่สนใจ ยิ่งท่องเสียงใหญ่ขึ้น ลมแรงขึ้น ไฟแคมป์ไหว เปลวไฟเทียนแดงกลับไม่ไหวเลย เสียงร้องไห้เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง โหยหวน เจ็บปวด ชัดเจนมาก นกเห็นเงาดำเคลื่อนไหวรอบๆ ไฟ เหมือนมีคนเดินรอบ แต่ไม่เห็นตัว มาร์คหัวเราะ มาแล้ว มาแล้ว เธอมาแล้ว เธอคือใคร นกถามด้วยเสียงสั่น มาร์คหันมามอง ตาเขาแปลกไป แฟนเก่าฉัน ตายเมื่อ 3 ปีก่อน ตรงจุดนี้เป๊ะ หัวใจนกเต้นแรง ตาย ที่นี่ ยังไง มาร์คยิ้มเศร้า เธอหลง ตกหน้าผา เจ้าหน้าที่บอกว่าอุบัติเหตุ แต่ฉันรู้ว่าเธอถูกฆ่า และฉันจะหาตัวคนฆ่าเธอให้เจอ เสียงกรีดร้องดังขึ้น เงาดำเข้าใกล้มากขึ้น นกรู้สึกว่ามีคนยืนข้างหลัง เขาหันไป ไม่มีใคร แต่รู้สึกลมหายใจเย็นๆ โชยมา ฉันเรียกเธอมา เพื่อให้บอกว่าใครฆ่า มาร์คพูดกับความมืด ทันใดนั้น เสียงหญิงเบาๆ แว่วมา มาร์ค มาร์ค เสียงนั้นใสมาก ไม่เหมือนเสียงคนตาย นกขนลุกทั้งตัว เจน เธอมาแล้ว บอกฉันที ใครทำร้ายเธอ เสียงนั้นไม่ตอบ แต่เสียงร้องไห้เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงโกรธ ลมแรงขึ้น เต็นท์สั่น ก้อนหินกระเด็นมาใส่ แต่ไม่เห็นใครขว้าง มาร์คตะโกน บอกฉัน บอกฉันเดี๋ยวนี้ ปึ้ง เสียงดังใหญ่ เหมือนต้นไม้หัก เต็นท์โค่นลง นกลุกวิ่ง ไม่กล้าอยู่ต่อ แต่มาร์คคว้าแขนเขาไว้ อย่าไป ฉันต้องการพยาน ต้องมีคนเห็น เสียงหญิงกรีดร้องดังสุดๆ แล้วตะโกน ไม่ใช่ ไม่ใช่ นกไม่เข้าใจ ไม่ใช่อะไร เสียงนั้นตอบ ไม่ใช่เขา ไม่ใช่คนอื่น มาร์คงง แล้วใครล่ะ บอกฉัน เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเสียงหญิงเบา คือเธอ เธอ หมายความว่าไง คือเธอมาร์ค เธอฆ่าฉัน สีหน้ามาร์คเปลี่ยนจากมั่นใจเป็นตกใจ ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ฆ่าเธอ เธอทะเลาะกับฉันบนหน้าผา เธอผลักฉันลงไป นกถอยหลัง เริ่มเข้าใจแล้ว มาร์คไม่ใช่ผู้เสียหาย ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เราแค่ทะเลาะกัน เสียงหญิงโหยหวน เธอฆ่าฉันแล้วมาปลอบใจตัวเองว่าเป็นอุบัติเหตุ มาร์คสั่นเทา ไม่ใช่ ฉันรักเธอ ฉันไม่ได้ฆ่าเธอ แล้วทำไมเธอถึงกลับมาที่นี่พร้อมของวิญญาณ เงาดำใหญ่ขึ้น เข้าใกล้มาร์ค เขาถอยไปติดหิน เธอฆ่าฉัน และตอนนี้เธอต้องมาอยู่กับฉัน เสียงหญิงเปลี่ยนเป็นเสียงที่น่ากลัว เบี้ยวไปจากเดิม อุณหภูมิลดลงฮวบฮาบ ลมหายใจของทั้งคู่เป็นไอขาว นกเห็นแสงแปลกๆ เรืองรอบตัวมาร์คเหมือนไฟโซ่ ไป ไปจากที่นี่ มาร์คตะโกนใส่ความมืด แต่เสียงนั้นหัวเราะเยาะ ไปไหน ที่นี่คือบ้านใหม่ของเธอ มาร์คหันมาหานก ช่วยฉัน พาฉันลงไป แต่นกถอยห่าง คุณฆ่าคน คุณต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ฆ่า เป็นอุบัติเหตุ เสียงหญิงตะโกน โกหก เธอผลักฉัน เพราะฉันจะบอกเมียเธอ นกตกใจ เมีย คุณมีเมียแล้ว มาร์กหน้าซีด มีแล้ว แต่ฉันรักเจน เธอมีเมียแล้วยังมานอกใจ แล้วพอเจนจะแชร์เธอ จึงฆ่าเธอ ความจริงเริ่มเปิดออก นกรู้สึกขยะแขยงมาร์ค เสียงหญิงโหยหวนต่อ ฉันตายเพราะเชื่อเธอ เชื่อว่าเธอรักฉัน แสงรอบตัวมาร์คแรงขึ้น เขาตะโกนเจ็บปวด หยุด ปล่อยฉัน ฉันขอโทษ สายแล้ว เธอต้องมาอยู่ที่นี่กับฉันตลอดไป มาร์คพยายามวิ่งหนี แต่ร่างกายเขาขยับไม่ไหว เหมือนมีเชือกมองไม่เห็นรัดตัวเขาไว้ ยิ่งดิ้นยิ่งแน่น นกอยากช่วย แต่กลัวไม่รู้จะทำยังไง เขาคิดถึงครอบครัว ถึงชีวิตของตัวเอง ถึงอนาคต ฉันต้องไปแล้ว นกพูดแล้ววิ่งลงเขา เสียงมาร์คตะโกนตามหลัง อย่าทิ้งฉัน อย่าไป แต่นกไม่หยุดวิ่งสุดชีวิตลงไปในป่าที่มืดสนิท เสียงตะโกนหาเขาของมาร์คแล้วก็เงียบลง เหลือแต่เสียงหญิงร้องไห้เศร้าโศก ลอยตามลมมา นกวิ่งไปเรื่อยๆ ไม่กล้าหันกลับ ไม่กล้าหยุด จนถึงเช้าตรู่เขาถึงตีนเขา เรียกรถไปโรงพัก เขาแจ้งความว่ามาร์คหายบนภูเขาขอกู้ภัยด่วน ทีมกู้ภัยขึ้นไป แต่ไม่พบตัวมาร์ค พบแต่ของเขากระจัด ค้นหาหลายวันไม่เจอศพ เจ้าหน้าที่สรุปว่าหาย นกไม่เล่าความจริงให้ใครฟัง กลัวไม่มีใครเชื่อ หลังจากนั้นนกเลิกเป็นไกด์ไม่กล้าขึ้นเขาอีก แต่ทุกคืนฝนตก เขาจะได้ยินเสียงร้องไห้จากภูเขา เสียงเหมือนกันสองเสียง เสียงหญิงกับเสียงชาย ร้องไห้ด้วยกัน ทุกข์ทรมานด้วยกัน บนภูเขาเดียวกัน บางครั้งมีนักท่องเที่ยวหายบนเขาลูกเดียวกัน เจ้าหน้าที่ค้นหา พบศพ ตายด้วยอาการแปลก หน้าบิดเบี้ยว เหมือนเห็นอะไรน่ากลัวก่อนตาย หมอชันสูตรบอกว่าหัวใจหยุดเต้นเพราะกลัว แต่กลัวอะไรไม่มีใครรู้ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ นกเริ่มเข้าใจแล้ว มาร์กกับเจนต้องการเพื่อน พวกเขาล่อคนขึ้นไป แล้วฆ่าให้อยู่ด้วยกัน ชาวบ้านเริ่มเล่าขานว่าภูเขานั้นมีผี การท่องเที่ยวลดลง คนกลัวขึ้นไป แต่ยังมีคนดื้อรั้นไม่เชื่อเรื่องผีขึ้นไปเรื่อยๆ และก็หายไป หรือตายด้วยอาการเดียวกัน นกคิดว่าตัวเองโชคดีที่ได้หนีมาได้ ทำไมมาร์คไม่ตามเขามา ทำไมปล่อยให้หนี แล้วเขาก็รู้คำตอบจากเสียงในฝัน เสียงเจนพูดกับเขาว่า ฉันขอบคุณที่ไม่ช่วยเขา เขาต้องรับโทษในสิ่งที่ทำ และเธอเป็นพยาน ถ้าเธอช่วยเขา เธอก็ต้องอยู่ด้วยกัน นกตื่น เหงื่อตัวเปียก เข้าใจแล้วว่าทำไมรอด เพราะเขาไม่ช่วยฆาตกร ไม่ช่วยคนผิด เจนปล่อยให้เขาหนีเพื่อเป็นพยาน ตั้งแต่นั้นมา นกย้ายจากปายไปอยู่กรุงเทพ หางานใหม่ เริ่มชีวิตใหม่ ไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง แต่ไม่รู้ทำไม เรื่องนี้ยังหลอกหลอนเขา เขาฝันเห็นมาร์ค เจ ทุกคืน ฝันเห็นภูเขาลูกนั้น บางครั้งเห็นมาร์คยืนหน้าต่างห้องเขา ยิ้มเศร้าๆ บางครั้งเห็นเจนยืนข้างเตียง มองเขาด้วยสายตาขอบคุณ เขาไม่กลัวเจน เพราะรู้ว่าเธอไม่เป็นอันตราย แต่กลัวมาร์ค กลัวว่าเขาจะมาตามแก้แค้น วันหนึ่ง เขาได้ข่าวว่าภูเขาลูกนั้นเกิดไฟไหม้ ไฟไหม้ใหญ่ไหม้เป็นวงกลมตรงจุดที่เคยตั้งแคมป์ หลังไฟไหม้ไม่มีใครหายหรือตายบนเขาลูกนั้นอีก นกคิดว่าบางทีเจนอาจจะหาทางส่งมาร์คไปแล้ว เขาเลิกฝันเห็นทั้งสองคน เลิกได้ยินเสียงร้องไห้ ชีวิตเขากลับเป็นปกติ แต่เขาไม่กล้าไปปายอีก ปีต่อมามีข่าวว่าพบศพบนภูเขาที่ไฟเผาไปแล้ว ศพผู้ชาย ผู้หญิง สภาพไม่สมบูรณ์ แต่ดูเหมือนอยู่มานาน ตำรวจเดาว่าเป็นศพคนหายจากเมื่อหลายปีก่อน พอเอาไปตรวจ DNA เจอเจ้าของ คนหนึ่งคือเจน แฟนเก่ามาร์คที่ตายเมื่อ 3 ปีก่อน อีกคนคือมาร์คที่หายไปเมื่อ 3 ปีก่อน ในคืนเดียวกับที่นกกลับลงมา ตำรวจไม่เข้าใจทำไมศพเจนถึงมาอยู่จุดนั้น เมื่อก่อนเจอศพเธอที่หน้าผาห่างจากที่พบใหม่หลายกิโล และศพมาร์คหายไปตั้ง 3 ปีทำไมถึงมาอยู่จุดเดียวกัน เจ้าหน้าที่ไม่มีคำตอบจึงปิดเป็นคดีปริศนา แต่นกรู้ความจริง เจนลากมาร์คมาอยู่ด้วยกัน หลังจากทรมานเขาพอแล้วก็ปล่อยให้ตายไป แล้วเอาศพมาอยู่ด้วยกัน เหมือนความฝันของมาร์ค แต่เป็นนรกที่เขาสร้างไว้เองด้วยมือเขาเอง นกคิดว่าเรื่องนี้จบแล้ว แต่เขาคิดผิด เพราะ2 สัปดาห์หลังจากนั้น เขาได้จดหมาย จดหมายไม่มีที่อยู่ผู้ส่ง เปิดดูเป็นภาพถ่าย ภาพถ่ายเขาเองกำลังนอนหลับบนเตียง ข้างล่างเขียนว่า ขอบคุณที่เป็นพยาน เจน หัวใจนกเต้นแรง ใครเข้าห้องเขาว่าถ่ายรูป เขาตรวจห้องทั้งหมด ประตู หน้าต่าง ล็อกปกติดี คืนนั้นเขานอนไม่หลับ กลัวจะมีคนแอบถ่ายรูปอีก เขาตื่นตลอดคืน แต่ไม่เห็นใครเข้ามา เช้าตรู่เขาเจอจดหมายใต้ประตูอีกฉบับ เป็นภาพถ่ายเขาขณะนอนหลับแม้จะตื่นตลอดคืน ข้างล่างเขียนว่า เธอไม่สามารถหนีจากความจริงได้ เจน นกตัดสินใจย้ายที่อยู่ทันที ไม่อยากอยู่ที่เดิมอีก เขาหาคอนโดใหม่ ย้ายไปอยู่ชั้นสูง มีรปภ.เข้มงวด คิดว่าปลอดภัยแล้ว แต่สัปดาห์แรกก็เจอจดหมายอีก ครั้งนี้เป็นรูปถ่ายเขากำลังกินข้าวในห้องใหม่ ไปไหนก็ตาม ฉันจะตามไปเพื่อปกป้องเธอ เจน นกเข้าใจแล้ว เจนไม่ได้ปล่อยเขาไป เธอติดตามเขามาเพื่อคอยดูแล เพื่อคอยปกป้อง แต่การปกป้องของผีนั่นมันน่ากลัวกว่าอันตราย เขาไม่มีความเป็นส่วนตัว ไม่มีอิสระ ทุกที่ที่ไป เจนตามไป ทุกอย่างที่ทำ เธอเฝ้าดู นกพยายามไปวัด ขอพระช่วย แต่ไม่มีพระไหนเชื่อ เขาเล่าเรื่องจริง พระว่าเป็นแค่จินตนาการ นกกลับบ้านเจอจดหมาย อย่าบอกใครเรื่องเรา เจน เขารู้แล้วว่าเจนไม่ให้เล่าเรื่องนี้ ไม่ให้ขอความช่วยเหลือ เธออยากให้เขาเก็บความลับนี้ไว้คนเดียว เหมือนเธอเก็บความลับของมาร์คไว้จนโดนฆ่า ตอนนี้เจนต้องการให้เขาเก็บความลับของเธอ นกยอมแพ้ไม่ขอความช่วยเหลือจากใครอีก เขายอมให้เจนอยู่ใกล้ ยอมให้เธอดูแล แต่มีเงื่อนไข คืออย่ามาหลอกหลอนเขามากเกินไป จากนั้นมาจดหมายก็หายไป แต่เขารู้ว่าเจนยังอยู่ บางครั้งเห็นเงาผู้หญิงในกระจก บางครั้งได้กลิ่นน้ำหอมเจน บางครั้งรู้สึกว่ามีคนนั่งข้างๆบนโซฟา แต่เขาไม่กลัวแล้ว เพราะรู้ว่าเจนไม่ทำร้ายเขา เธอแค่อยากมีคนเป็นเพื่อน คนที่เข้าใจเธอ และเขาก็เป็นคนเดียวที่รู้ความจริงทั้งหมด เรื่องราวของเจน มาร์ค และคืนนั้นบนภูเขา ตอนนี้เขาอยู่กับเจนมา3 ปีแล้ว ชีวิตเขาเปลี่ยนไป เขาไม่กล้าคบใครใกล้ชิด เพราะกลัวเจนหึง เขาใช้ชีวิตเหมือนมีผีคอยตามเงา ไปไหนมาไหนต้องระวัง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ